สมบัติของ พีช สมบัติเชิงพีชคณิตของจุดในปริภูมิ ภาษาอังกฤษก็คือ algebraic property of points in space ซึ่ง อันเนี้ย มันเกี่ยวข้องกับสัจพจน์ของแคนโทรเดดิคิน ซึ่ง เอาเวอร์ชั่นที่ยากให้ดูก่อนก็ได้ว่า ถ้า อันนี้จะเข้าใจยากหน่อยก็คือว่า there is a one to one correspondence between real number and point on a line ก็คือมันจะเป็นแบบ one to one correspondence เนี่ยระหว่าง จำนวนจริง กับจุดบนเส้น ถ้าเราฟังแบบนี้มันก็อาจจะยังงงงงอยู่นั้น ถ้าเราเขียนเป็นเวอร์ชันที่ง่ายขึ้น easy นี่คือเวอร์ชันที่ ง่าย ง่ายขึ้น ก็ จะอาจกล่าวได้ว่า แต่ละจุด ของ เส้นสามารถที่จะ represent เนี่ย สามารถที่จะแทนที่ด้วย uniquely by a real number ก็คือสามารถจะแทนได้ด้วย ก็คือแต่ละจุด บนเส้นเนี่ย สามารถแทน ได้แทนอย่างแบบเป็น unique โดย by a real number ก็คือโดยจำนวนจริง ก็คือแต่ละจุดบนเส้นเนี่ย จะสามารถแทนที่ด้วยที่เป็น unique ที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ย โดยได้แค่เป็น a real number คือได้แค่เป็นจำนวนจริงอันหนึ่งโอเค ซึ่ง มันขยายขอบเขตมา โดยที่ เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจเรื่องนี้ในเรื่องของมันเกี่ยวข้องกับพิกัดคาร์ทีเชียนก็คือพิกัด x y z ก็อย่างเช่นถ้า มีจุดศูนย์เนี่ยคือจุด origin เนี่ยเรานิยมให้ศูนย์เนี่ยเป็นจุด origin เนี่ย I j k เนี่ยก็คือเป็น fixed direction ก็คืออันเนี้ยตอนที่เราเรียนฟิสิกส์บทต้นๆเนี่ยมันก็จะเราก็จะคุ้นเคยกับแนวคิดนี้ดีอยู่แล้ว แล้วก็ โดยที่ x y z เนี่ยเป็นการที่เคลื่อนที่ไป ฉะนั้น โดยที่ p เนี่ยเป็นจุดใดๆ ฉะนั้นเราเคลื่อนที่จากจุดศูนย์ไปจุด p เนี่ยเราสามารถ มันเป็น3มิติดังนั้นก็ต้องเป็นมีแกน x y z ก็คือ i j k โดยที่เราเคลื่อนที่ไปเป็นจำนวนเท่าไหร่ก็เคลื่อนที่ไปจำนวน x ของแกน fix i y ของแกน fix j แล้วก็ z ของแกน fix k นั้นการเคลื่อนที่ไปจาก 0 ไปยัง p เนี่ยเราสามารถเขียนได้ด้วยเวกเตอร์ OP แบบนี้ ซึ่งมันก็คือ xi บวก yj บวก zk ซึ่งเราก็จะคุ้นเคยกันอยู่แล้วตอนเรียนกลศาสตร์พื้นฐานเลยก็เราอาจารย์เขาก็จะสอนเรื่องเวกเตอร์อันนี้มาก่อน ซึ่ง ให้ r เวกเตอร์ r เนี่ยที่มีลูกศรเนี่ยเราเรียกว่าเวกเตอร์ แล้วก็ x y z เนี่ยเราเรียกว่า coordinate พิกัด แต่อันนี้เป็นพิกัดคาร์เทเชียน ซึ่งจริงๆแล้วมันยังมีพิกัดอื่นที่นิยมอีกก็อย่างเช่นพิกัดทรงกระบอก หรือพิกัดทรงกลม เป็นต้น ซึ่ง คุณสมบัติของเชิงพีชคณิตของจุดในปริภูมิเนี่ย เราจะสามารถเขียนเรียงลำดับเป็นข้อๆได้ ก็อย่างเช่น 1 ถ้าเราบวกเวกเตอร์เนี่ย มันสามารถบวกกันได้นั้น เวกเตอร์บวกกันเนี่ยก็ได้เป็นเวกเตอร์ใหม่ ก็อย่างเช่นเรามีเวกเตอร์อยู่ อันนี้เป็นแกน x แกน y ถ้ามีเวกเตอร์ อันหนึ่ง คืออันนี้ให้เป็นเวกเตอร์ a บวกกับเวกเตอร์อันนี้เป็นเวกเตอร์ b มันก็จะได้เป็นเวกเตอร์ลับก็เป็นนี้ ก็คือให้เป็นเวกเตอร์ c โอเคนั้น เวกเตอร์ a บวกเวกเตอร์ b ก็ได้เป็นเวกเตอร์ c เอาหัวต่อหางหางต่อหัวที่เราเคยเรียนกันมานั่นเองโอเค อันนี้มันเป็นแจกแจงเพื่อให้เห็นชัดเจนขึ้น ต่อไปข้อที่ 2 เราสามารถสเกลเวกเตอร์ v ได้ด้วยจำนวน lambda ก็กลายเป็น lambda เนี่ยคูณแบบสเกลาอยู่กับ ไม่ใช่คูณสเกลาคูณอยู่กับ เวกเตอร์ v แบบนี้ ซึ่ง อย่างเช่นเรา scaling เนี่ยสมมติว่ามัน ให้เป็น d อย่างนี้ ให้อันนี้เป็นเวกเตอร์ d โอเค ถ้าเรา scaling เป็น 2 เท่า มันก็จะกลายเป็น 2d ซึ่ง 2d เนี้ยมันก็คือ d อันนี้ แล้วก็มาเป็น 2 เท่าก็ประมาณนี้ โอเค ก็อันนี้ก็เป็น 2d ก็คือการ scaling ทิศทางก็ยัง คงเดิมอยู่ scaling ต่อมา ก็คือข้อ 3 ปริภูมิ V ใหญ่เนี่ยของทุกเวกเตอร์เนี่ย is closed under 1 และ 2 ก็คือว่า เวลาเราเจอคำว่ามันมีสมบัติปิดอย่างเงี้ยก็คือว่า มันอยู่ในเซตของอะไร กระทำกันมันก็จะได้เซตของอันนั้น ก็อย่างเช่น เวกเตอร์บวกกัน ก็จะได้เป็น เวกเตอร์ ก็คือข้อ 1 หรือข้อ 2 เนี่ย ก็อย่างเช่นถ้า เป็นข้อ 2 เนี่ย ถ้าเป็น v เนี่ย เวกเตอร์ v เนี่ยเป็นสมาชิกของ v ใหญ่ก็คือ space v ใหญ่เนี่ย และ number ก็คืออันนี้คืออันนี้ไม่ใส่ไม่ใส่นี่ก็กลายเป็น number ฉะนั้น เรามา scaling อันนี้แล้วเนี่ย ก็ยังกลายเป็นสมาชิกของอะไรอยู่ก็ยังกลายเป็นสมาชิกของ อยู่ในปริภูมิของ V ใหญ่อยู่อย่างนี้เป็นต้นก็คือ ยังอยู่ในเซตยังอยู่ในโดเมนเดิมเราก็เรียกว่าเป็น close under โอเค ต่อมาอัน 4 เนี่ยก็คือว่าการบวกกันเนี่ยมีคุณสมบัติ commutative คุณสมบัติ commutative ก็คือคุณสมบัติการสลับที่นั้นเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v เนี่ยก็จะเท่ากับเวกเตอร์ v บวกเวกเตอร์ u โอเค ต่อมาอันที่ 5 การบวกเนี่ยก็มีสมบัติ associative associative ก็น่าจะแปลว่าการเปลี่ยนกลุ่มเพราะว่าเวลาในวงเล็บอย่างเงี้ย เช่น อันนี้ เราเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนเป็นวงเล็บมันก็จะกลายเป็นเวกเตอร์ u บวกกับเวกเตอร์ v ก่อนแล้วค่อยมาบวกกับเวกเตอร์ w ซึ่งมันจะ นิยามให้เท่ากับว่าเป็นเวกเตอร์ u ถอดวงเล็บออกก็คือเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v บวกเวกเตอร์ w แบบนี้ แล้วก็ข้อ 6 there must be a zero vector ก็คือว่ามันจะมีเวกเตอร์ศูนย์อยู่ใน space ในปริภูมิซึ่ง ศูนย์มันบวกอะไรมันก็จะได้ตัวนั้นฉะนั้น v บวกเวกเตอร์ศูนย์ก็จะได้ v โอเค ก็จะสังเกตว่า อันเนี้ยศูนย์ก็เป็นเวกเตอร์ได้ซึ่งเราสามารถ มองสมาชิกอะไรที่อยู่ใน ปริภูมิ V ใหญ่เนี่ยเป็นเวกเตอร์ได้หมดนั้นศูนย์ก็อาจจะมองได้ว่าเป็นเวกเตอร์โอเคซึ่งเวกเตอร์ศูนย์เนี่ยบวกกับเวกเตอร์ v ก็ยังได้ อันนี้ต้องเป็นเท่ากับ โอเค ก็เลยเท่ากับ 0 ต่อมาเป็นข้อ 7 ก็คือว่าก็จะต้องมี inverse มี inverse ของตัวมันเนี่ยก็จะได้กลายเป็น 0 ก็อย่างเช่น v เนี่ยบวกกับ inverse ของมันเนี่ยก็คือลบ v นั้นก็จะกลายเป็น 0 โอเค แล้วก็ข้อ 8 ก็คือกระบวนการพวก scaling เนี่ยจะเชื่อฟังก็คือว่าจะยึดตามกฎของธรรมชาติ ซึ่งกฎของธรรมชาติก็อย่างเช่น อย่างอันแรกเนี่ย อันที่ไม่ได้ใส่ลูกศรเนี่ยก็เป็นแค่ตัวเลขเฉยๆ ไม่ใช่เวกเตอร์ ฉะนั้นมันก็กระจายได้ ก็พจน์ซ้ายเนี่ยก็จะกระจายได้เป็นอันนี้ หรืออันต่อมาจะเห็นว่าทีนี้ในวงเล็บเนี่ยก็จะเป็นเวกเตอร์แทน ซึ่งกระจายก็กระจายปกติ ก็จะได้เป็นอันนี้ แล้วก็อันที่3เนี่ยเราสามารถที่มันจะสลับกันได้ เป็นการเปลี่ยนกลุ่ม ซึ่งมันคูณกันอยู่ แต่ว่าเราสามารถให้number เนี่ยคูณกันอยู่ก่อน แล้วค่อยมาคูณด้วยกับเวกเตอร์ v ซึ่งมันก็จะเท่ากับอันนี้ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ย ถ้าเราเขียน 1 เนี่ยคูณอยู่กับเวกเตอร์ v เนี่ย มันก็คือ v เวกเตอร์ v นั่นเอง โอเค งั้นถ้าเราเห็นว่า v เฉยๆเนี่ย จริงๆแล้วมันก็อาจจะมองได้ว่ามี 1 คูณอยู่ด้วย โอเค ก็จะเป็นแบบนี้ และอันนี้ก็จะจบแล้ว ก็จะเห็นว่ามันเป็นแนวคิดพื้นฐานที่เราเอามาใช้กันในปัจจุบัน แต่ว่าในวิชาคณิตศาสตร์เนี่ย เราต้องพยายามแจกแจงอธิบายให้ชัดเจน เพื่อเวลาเราแจกแจงชัดเจนแล้วเนี่ย เวลาที่เราไปพิสูจน์หรือเราสร้างมันจะสร้าง foundation ที่มันเข้มแข็ง ที่มันแข็งแกร่งของคณิตศาสตร์อะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะจบเรื่องของสมบัติเชิงพีชคณิตของจุดในปริภูมิครับ